ถ้าหากจะพูดถึงเหรียญที่มีความน่าสนใจและเป็นเหรียญที่มาแรงในช่วงนี้ คงจะไม่พ้นเหรียญที่มีชื่อว่า Polygon หรือ Matic Matic คืออะไรวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกคนนะครับ สบายดีพี่น้องที่รับชมอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว วันนี้ทางเราได้เพิ่มทีมงานติดตามข่าวสารเหรียญที่มีชื่อว่า Polygon อย่างใกล้ชิด ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่ารายการของเราและคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ Matic เป็นโทเค็นของเครือข่าย Polygon ซึ่งเป็น Solution Layer 2 สำหรับบล็อกเชน Ethereum ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความเร็วในการทำธุรกรรมและลดค่าธรรมเนียมในเครือข่าย Ethereum Polygon หวังที่จะเชื่อมต่อ Ethereum กับระบบนิเวศที่กว้างขึ้นของบล็อกเชนอื่นๆ โดยการรวม Solution Layer 2 และ Sidechain ที่เปลี่ยน Ethereum ให้เป็นระบบ Multi-Chain ที่เต็มเปี่ยม เป้าหมายของ Polygon คือการเป็นอินเทอร์เน็ตของบล็อกเชนสำหรับ Ethereum และจะทำให้การทำงานร่วมกันกับบล็อกเชนเป็นไปได้ เป้าหมายของ Polygon คือการเป็นอินเทอร์เน็ตของบล็อกเชนสำหรับ Ethereum จะทำให้การทำงานร่วมกับบล็อกเชนเป็นไปได้ 1 Polygon Sidechain มีความสามารถ 65,000 ธุรกรรมต่อวินาทีได้ และมีศักยภาพในการรับส่งข้อมูลมากขึ้นโดยการเชื่อมต่อ Sidechain ในเครือข่ายมากขึ้น Matic เป็น Utility Token ของเครือข่าย Polygon และใช้สำหรับรักษาความปลอดภัยเครือข่ายมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลระบบการใช้จ่ายค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมบนเครือข่าย Polygon Token Matic ถูกปล่อยทุกเดือนและมีจำนวนโทเค็นจำกัดที่ 10 พันล้านโทเค็น เราลองมาดูในฝั่งของทิศทางราคาของเหรียญ Matic กันดูบ้างนะครับ ปัจจุบันราคาของเหรียญ Matic มีราคาอยู่ที่ 54 บาทจุด418 สตางค์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีเหรียญที่อยากให้แนะนำหรือติดตามข่าวสาร หรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ